ขอเจริญพร มายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำ ทางสถานี วิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ ในการบรรยายญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่ ในช่วงนี้อาตมาก็ได้นำธรรมะ หัวข้อของสมุทัยอริยสัจนะ เหตุให้เกิดทุกข์โยม ซึ่งญาติโยมก็ฟังไป2 วันแล้วนะ วันนี้อาตมาได้เลือกเอาจากพระไตรปิฎกเล่มที่35นะอังคุตตรนิกายจตุกนิบาต หน้า538โยม อยู่ใน ตัณหาสูตรนะว่าด้วย ตัณหาเป็นดังข่ายโยมเนี่ยโอ้โหโยมข่าย โยมนึกถึงข่ายนะข่ายที่เขาดักปลาก็ดีข่ายที่ดักนกก็ดีอ่ะ ปลาก็ไปติดข่ายโยมพ้นไปฝั่งโน้นไม่ได้นะลอดออกไป ฝั่งโน้นไม่ได้หรือว่านกก็ดีไปติดข่ายแล้วก็ยุ่ง โยมติดปีกบ้างติด จะงอยปากบ้างติดเล็บบ้างติดขาบ้างนี่โยม โยมไปไหนไม่ได้เลยนะเนี่ยติดแงกอยู่ตรงนั้นโยม โยมมาดูซิว่า คำว่าตัณหาเป็นดังข่ายเนี่ยพระองค์ทรงแสดงอย่างไรนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราจักแสดง ตัณหาเช่นดังข่าย ท่องเที่ยวไป แผ่ซ่านไปเกาะเกี่ยวอยู่ในอารมณ์ต่างๆเห็นไหมโยมอารมณ์อะไรก็แล้วแต่นะ จะเป็นอารมณ์คือรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยลาภยศสรรเสริญภรรยาสามีลูกหลานวัตถุกามทั้งหมดโยมแม้แต่สมถะหรือวิปัสสนานะ รูปฌานอรูปฌานเนี่ยตัณหาเข้าไปได้ทั้งหมดเลยนะ ท่านบอกว่าตัณหาเนี่ยว่าโดยภูมินะถึงโน่นโยมภวัคคภูมิโยมภวัคคพรหมนะ เนวสัญญานาสัญญายตนะ โยม เนวสัญญานาสัญญา ยตนะพรหมเนี่ยก็ยังติดอยู่ในข่ายของตัณหานะจึงไปเกิดอยู่ในชั้นนั้นโยม ทีนี้ว่าโดยธรรมะ ก็ไปติดอยู่ ไปอยู่ถึงโคตรภูญาณนะโคตรภูญาณเนี่ยเป็นวิปัสสนาญาณขั้นสูง เกือบจะ ติดกับ อริยมรรคเลยนะโยมนะ พอพ้นจากโคตรภูญาณเนี่ยก็จะเข้าสู่อริยมรรคเลย ตัณหาก็ เรียกว่าคลุมไปถึง โคตรภูญาณได้ถึงแม้ว่าจะเป็นวิปัสสนาขั้นสูงนะ แต่ว่าบุคคลที่ไม่ฉลาดในการปฏิบัติก็ยังมีตัณหาเข้าไปยินดี มีตัณหาเข้าไปยินดีในโคตรภูในสมถะวิปัสสนาขั้นสูงเนี่ย อย่างเช่นพระอนาคามีบุคคลเนี่ย ที่ยังไม่เป็นพระอรหันต์นะยังไม่บรรลุมรรคผลนิพพาน คือว่ายังละตัณหาไม่ได้นี่เพราะท่านยินดีในสมถะและวิปัสสนานะ ยังมีฉันทราคะ ใน วิปัสสนาขั้นสูงเนี่ย ท่านจึงพ้นจากวัฏฏะไม่ได้โยม ต่อเมื่อ ท่านพัฒนาจิตปฏิบัติวิปัสสนา ให้ เรียกว่าจนละตัณหาได้แหละท่านจึงจะนิพพานได้ นะถ้ายังละฉันทราคะ ในสมถะวิปัสสนาไม่ได้ก็นิพพานไม่ได้โยมดังนั้นตัณหาเนี่ยคลุมไปถึงโคตรภู ว่าโดยธรรมะว่าโดยภูมิก็คลุมไปถึงนู่นโยมภวัคคพรหมนะคือพรหมสูงสุดเลยเนี่ย ท่านจึงได้ตรัสว่า ตัณหาที่ แผ่ซ่านไปเกาะเกี่ยวอยู่ในอารมณ์ต่างๆอารมณ์ทุกอารมณ์นะโยม ท่านบอกว่าเว้นแต่มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งนะ มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งเนี่ยไม่เป็นอารมณ์ของตัณหา นะอย่างอื่นเป็นได้หมดเลย ท่านอุปมาเหมือนกับ ก้อนเหล็กแดงนะโยมนะ ก้อนเหล็กแดงเนี่ย อุปมาเหมือนกับ มรรคสี่ ผลสี่นิพพานหนึ่งโยม ส่วนแมลงวันนี่ก็เหมือนกับตัณหานะ แมลงวันไม่สามารถที่จับ อยู่ที่ก้อนเหล็กแดง ได้ฉันใดเพราะว่าไม่ใช่วิสัยที่ แมลงวันมันจะไปจับไปเกาะติดอยู่ก้อนเหล็กแดงนะฮะ ตัณหาก็ไม่สามารถที่จะไป จับไปเกาะไปติดไปยินดีใน มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งได้เพราะว่าเป็นโลกุตตรธรรม แต่ถ้าเป็นโลกิยธรรมทั้งหมดโยมนะโลกิยธรรมทั้งหมดถ้าว่าโดยภาษา อภิธรรมก็คือว่าโลกิยจิต81นะรูป28เจตสิก52อะไรเหล่านี้นะเป็นต้นนะโดยอภิธรรมเนี่ยถ้าโยม ศึกษาอภิธรรมมาก็พอจะ นึกออกโยม อันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะโยมนะว่าโดยที่ว่า ตัณหาที่ ยินดีในธรรมะที่เป็น โลกิยธรรมเนี่ยนะทั้งหมดเลยตัณหาสามารถที่จะ แผ่ข่ายครอบคลุมได้เว้นแต่โลกุตตรธรรม9นะ เกาะเกี่ยวอยู่ในอารมณ์ต่างๆเป็นเครื่องปกคลุมหุ้มห่อสัตว์โลกนี้ ซึ่งนุง นังเหมือนกลุ่มด้ายอันยุ่งเหยิง โยมนึกถึงได้นะ ขอดเป็นปมเป็นเหมือนหญ้าปล้อง ไม่ล่วงพ้นอบายทุกติวินิบาตและสงสารไปได้ อบายภูมิสี่ สงสารนั่นคือสุคติภูมิทั้งหมดนะโยมทั้งทุกติทั้งสุคติเป็นการสรุปบท ทั้งทุกติแล้วก็สุคติภูมิคือวัฏสงสารเนี่ยถ้ายัง มีตัณหาอยู่ก็ไม่ล่วงพ้นจากวัฏสงสารไปได้เลย เหมือนกับเรื่องในสูตรก่อนที่ญาติโยมได้ฟังไปนะ เธอทั้งหลายจง พึงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ตัณหาเช่นดังข่ายท่องเที่ยวไป แผ่ซ่านไปเกาะเกี่ยวอยู่ในอารมณ์ต่างๆเป็นเครื่องปกคลุมหุ้มห่อ สัตว์โลกนี้ ซึ่งนุงนังเหมือนกลุ่มด้ายอันยุ่งเหยิง โยมตัณหานี่วิจิตรจริงๆนะ ขอดเป็นปรม เป็นเหมือนหญ้ามุงกระต่าย และหญ้าป้อง ไม่ให้ล่วงพ้นอบายทุกติวินิบาตและสงสารไปได้นั้นเป็นไฉนโอ้โยม สำคัญจริงๆนะอบายภูมิสี่เนี่ย โดยมากตัณหาก็พาไปอบายนะเพราะว่าตัณหานั้นเป็นอกุศลโยมเป็นกิเลส ถ้าตัณหาปรารถนาภพสุคติและทำบุญนะตัณหาก็เป็นเหตุไกลนะส่วนบุญก็เป็นเหตุใกล้ทำให้เกิดในสุคติได้นะ แต่สุคติก็ไม่เที่ยงนะเป็นวัฏสงสารอยู่ก็ไม่ควรปรารถนา ที่จะเกิดณภพใดๆโยมเพราะว่าเกิดมาภพใดก็ เป็นทุกข์ในภพนั้นนะ ทีนี้ที่ว่าตัณหาเนี่ยวิจิตรมากมายเนี่ย เป็นอย่างไรโยม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตัณหาวิจริต18ประการนี้ อาศัยขันธปัญจกะภายใน ตัณหาวิจริต18ประการนี้ อาศัยขันธปัญจกะภายนอก ตัณหาวิจริต18ประการอันอาศัยขันธปัญจกะภายใน เป็นไฉนโอ้โยมนะ ตัณหาที่ ยินดีในขันธ์ภายในคือของตัวเองนะโยมนะภายในนี้หมายถึงของตัวเองนะ ภายนอกก็หมายถึงของคนอื่นนะนอกจากตัวเราไปเนี่ย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อมีความถือว่า เรามี ก็ย่อมมีความถือว่าเราเป็นอย่างนี้อ้าวอันนี้ก็จริงนะโยมนะถ้าคิดว่ามีเราเมื่อไหร่ เราเป็นอย่างนี้ก็มีขึ้นมาทันทีทันใดนะเช่นเราขาวเราดำ เราเตี้ยเราสูงเราอ้วนเราผอมเราอิ่มเราหิวเราเจ็บเราปวด เราสวยเราขี้เหร่เราจนอะไรเป็นต้นพวกนี้เราเป็นอย่างนี้นะหรือว่าเราเป็น เราเป็น ผู้ใหญ่เราเป็น กำนันเราเป็นนายอำเภอผู้ว่าสส เราเป็นกรรมกรเราเป็นคนทำงานอะไรพวกนี้ อัตโนมัติเลยนะเราเป็นอย่างนี้ ข้อความตรง ที่ว่าเราเป็นอย่างนี้เนี่ย จะอธิบาย ให้ละเอียดก็คงจะมากมายเหลือเกินโยมโยมก็นึกพิจารณาเอาเองก็แล้วกันนะว่า คำว่าเราเป็นอย่างนี้เราเป็นอย่างนี้เป็นอะไรบ้างโยม ต่อมานะโยมเราเป็นอย่างนั้นโหโยม เป็นอย่างนี้ยังไม่พอนะเป็นอย่างนั้นด้วยนะ เราเป็นอย่างอื่น เราไม่เป็นอยู่ โยม เราพึงเป็นอย่างนี้ เราพึงเป็นอย่างนั้น เราพึงเป็นอย่างอื่น โอ้โยม แม้จะไหนเราพึงเป็น แม้จะไหนเราพึงเป็นอย่างนี้ แม้จะไหนเราพึงเป็นอย่างนั้น แม้จะไหนเราพึงเป็นอย่างอื่น เราจักเป็น เราจักเป็นอย่างนี้ เราจักเป็นอย่างนั้น เราจักเป็นอย่างอื่นโอ้โหโยมครบ18หรือยังเนี่ย ตัณหาวิจริต18ประการนี้ อาศัยขันธปัญจกะภายใน โยมอันนี้โยมก็พิจารณาเองแล้วกันนะ นับมาก็ครบ18โยมนะ อันนี้เรียกว่า ความเข้าใจผิดว่ามีเราตัวเดียวแท้ๆโยมนะเมื่อมีเราขึ้นมาตัวเดียว ไอ้ความเห็นว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็ติดตามมาโดยอัตโนมัตินะโยมนะจะเป็นอดีตก็ดี เราเป็นแล้วเรากำลังเป็นอยู่เราจักเป็นก็ดีอะไรอย่างนี้มากมาย ที่ญาติโยมได้ฟังมาเนี่ยนะอันนี้ก็เรียกว่าเป็นตัณหา ที่วิจริตจริงๆโยมนะที่จริงท่านใช้คำว่าวิจริตนะ บางทีก็อ่านว่าวิจิตโยม นะมันวิจิตพิสดารยุ่งเหยิงเหมือนกับด้าย ที่ หาต้นหาปลายไม่ได้จริงๆนะโยมคือยินดีอย่างโน้นอย่างนั้นอย่างนี้กลับไปกลับมาโยม บางทีโยมฟังก็แทบจะงงนะตรงเนี้ย ต่อมานะโยมตัณหาวิจริต18ประการ อันอาศัยขันธปัญจกะภายนอก เป็นไฉนภายนอกคือไม่ใช่ของเรานะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อมีความถือว่า เรามีด้วยขันธปัญจกะนี้ ก็ย่อมมีความถือว่าเราเป็นอย่างนี้ ด้วยขันธปัญจกะนี้ เราเป็นอย่างนั้น ด้วยขันธปัญจกะนี้โอ้โยมอันนี้ก็ยังไม่ใช่ของ เรายังไม่ใช่ของคนอื่นนะโยมนะ หมายถึงภายนอกก็คือว่าปรารภอารมณ์ภายนอกแต่ยังไม่เน้นว่าเป็นของคนอื่นโยมเป็นของเราอยู่นะเนี่ย เป็นของเราอยู่ แต่ว่าปรารภเป็นข้างนอกนะ ย่อมมีความถือว่าเราเป็นอย่างนี้ด้วยขันธปัญจกะนี้โอ้โหโยมตัวนี้อาตมาคงไม่ต้องอธิบายนะโยมนะ โยมฟังเนื้อความเอากันแล้วกัน เราเป็นอย่างนั้นด้วยขันธปัญจกะนี้เราเป็นอย่างอื่นด้วยขันธปัญจกะนี้ เราเป็นอยู่ด้วยขันธปัญจกะนี้เราไม่เป็นอยู่ด้วยขันธปัญจกะนี้ โยมฟังดูแล้วก็ยุ่งเหยิงจริงๆนะเนี่ย เราพึงเป็นด้วยขันธปัญจกะนี้เราพึงเป็นอย่างนี้ ด้วยขันธปัญจกะนี้ เราพึงเป็นอย่างอื่นด้วยขันธปัญจกะนี้ โยม เราพึงเป็นอย่างอื่นด้วยขันธปัญจกะนี้ แม้ไฉนเราพึงเป็นอย่างนั้น จะเติมแม้ไฉนเข้ามาแล้วนะโยมเนี่ย แม้ไฉนเราพึงเป็นอย่างนั้น ด้วยขันธปัญจกะนี้ แม้ไฉนเราพึงเป็นอย่างอื่นด้วยขันธปัญจกะนี้ โอ้โหโยมเราจักเป็นด้วยขันธปัญจกะนี้อาตมาขออ่านให้จบเลยนะคงไม่อธิบายตรงนี้ละเอียดจริงๆโยม เราจักเป็นอย่างนี้ด้วยขันธปัญจกะนี้เราจักเป็นอย่างนั้นด้วยขันธปัญจกะนี้ เราจักเป็นอย่างอื่นด้วยขันธปัญจกะนี้ ตัณหาวิจริต18ประการนี้อาศัยขันธปัญจกะภายนอก ตัณหาวิจริต18ประการอาศัยขันธปัญจกะภายใน ตัณหาวิจริต18ประการอาศัยขันธปัญจกะภายนอกด้วยประการฉนี้ รวมเรียกว่าตัณหาวิจริต เห็นปานนี้ที่เป็นอดีต36อนาคต36เป็นปัจจุบัน36รวมเป็นตัณหาวิจริต108ด้วยประการฉนี้โอ้โหโยมนับถึงไหมเนี่ย108เนี่ย นับยากเหลือเกินโยมตรงนี้นะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตัณหานี้นั่นแลเช่นดังข่ายต้องเที่ยวไปแผ่ซ่านไป ก็เกี่ยวอยู่ในอารมณ์ต่างๆเป็นเครื่องปกคลุม หุ้มห่อสัตว์โลกนี้ ซึ่งนุงนางเหมือนด้ายอันยุ่งเหยิง ขอดเป็นปม เหมือนหญ้ามุงกระต่ายและหญ้าปล้อง ไม่ให้ล่วงพ้นอบายทุกติวินิบาตและสงสารไปได้ โยมข้อความตรงนี้ละเอียดจริงๆนะ อาตมาคงไม่นับ ให้โยมให้ครบ108นะโยมนะ โยมถือเอาเนื้อความก็แล้วกันโยมว่าตัณหา ยุ่งเหยิงจริงๆโยมนะยินดีอย่างนั้นยินดีอย่างนี้ ถ้าตัณหามาก ก็ไม่พ้นไปจาก ชาติชรามรณะ เหมือนกับที่ญาติโยมได้ฟังมาในวันก่อนนะแต่ตรงนี้เนี่ย พระองค์ทรงสรุปว่า ตัณหาเหล่านี้เนี่ย ปกคลุม สัตว์โลกทั้งหลายอยู่เนี่ย ทำให้สัตว์โลกไม่สามารถที่จะ ล่วงพ้นไปจากอบายทุกขติวินิบาตนรกแล้วก็ สงสารไปได้โยมนี่แหละคือว่า ตัณหา เป็นสมุทัยจริงๆนะโยมนะ ตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์จริงๆโยมเนี่ยเราควรจะต้องทำหน้าที่ คือทำกิจ ในตัณหาและละโยมนะกิจในตัณหาก็ต้องทำอย่างไรโยมฟังมาในวันก่อนอาตมาก็มักจะพูดเสริมบ่อยๆนะโยม กิจในอริยสัจสี่เนี่ย ที่เราควรจะต้องจำแล้วก็นำไปปฏิบัตินะคือทุกข์กำหนดรู้ยอมรับโยมยอมรับที่เกิดมาแล้ว แก้ไขไม่ได้แล้วนะ ความแก่ความเจ็บความตายความพลัดพรากเนี่ย เป็นทุกขอริยสัจ เป็นความจริง นะเป็นสัจจะเป็นความจริงที่หลีกหนีไม่ได้โยมต้องกำหนดรู้คือยอมรับ ยอมรับด้วยอะไรล่ะญาตปริญญาใช่ไหมว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ยอมรับว่าไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลโยม เนี่ยไม่ใช่หญิงไม่ใช่ชายลักษณะอย่างนี้นะเห็นเหตุปัจจัยของทุกข์ ส่วนตัณหาก็ ไม่ใช่ว่าทำกิจเพียงแค่ญาตปริญญาอย่างเดียวนะ ต้องทำกิจคือตีรณปริญญาด้วยคือพิจารณาความเกิด ไม่เที่ยงความแก่ไม่เที่ยงความเจ็บความตายไม่เที่ยงหรือว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยงโยม เห็นความไม่มีแก่นสารสาระ ของทุกข์ที่เรากำลังกำหนดรู้อยู่นั่นแหละ นะของความเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยเป็นสิ่งที่ไร้สาระไม่มีสาระไม่มีใครเป็นเจ้าของ ด้วยตีรณปริญญา แล้วก็ปหานปริญญาก็จะเกิดขึ้น ทำลายความยึดถือว่าเที่ยงทำลายความยึดถือว่าเป็นสุข ทำลายความยึดถือว่าเป็นอัตตาเป็นตัวเป็นตนเนี่ย เมื่อทำลาย ความ เข้าใจผิดอย่างนี้แล้วก็จะถอนตัณหาว่า ความเกิดเป็นของเราความแก่เจ็บตายเป็นของเรา ก็จะถอนมานะ ที่เคยยึดว่าเราเป็นผู้เกิดเราเป็นผู้แก่เราเป็นผู้ตายเนี่ยก็จะถอนออก เหลือแต่เกิดล้วนๆแก่ล้วนๆเจ็บล้วนๆตายล้วนๆไม่มีของใครและก็ไม่มีใครเป็นด้วย แล้วก็ถอนซึ่งสักกายทิฏฐินะ ที่เข้าไปยึด ว่าเป็นอัตตาเป็นตัวเป็นตน เป็นหญิงเป็นชายเนี่ยอันนี้เรียกว่าทำ ปริญญาทั้งสามในทุกขอริยสัจนะ เรียกว่ากำหนดรู้ด้วย ญาตปริญญาตีรณปริญญาแล้วก็ปหานปริญญา ส่วนกิจใน สมุทัยสัจก็ต้องละโยมที่โยมฟังมาในสูตรเนี้ย ตัณหาเนี่ยเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ต้องละนะกิจหน้าที่คือต้องละโยม ต้องละ ไม่ใช่ละตัณหาอย่างเดียวต้องละบริวารของตัณหาด้วยเช่นทิฏฐิ มานะ ความโกรธโลภหลงอิจฉาพยาบาท พวกนี้แหละโยมเป็นลูกน้องของตัณหา จิตเจนาที่จะฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามเป็นต้นพวกนี้ก็คือ เป็น บริวารของตัณหาสรุปแล้วก็คือว่า อกุศลกรรมทั้งหมดนะ อกุศลธรรมทั้งหมด เป็นลูกน้องของตัณหาต้องละโยม นะต้องละ ทีนี้กิจใน พระนิพพานนี้ก็คือว่า ต้องทำให้แจ้งนะคือพิจารณาว่าความไม่เกิดดีไหม ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายดีไหมการละตัณหานั้นสงบไหม การไม่มีอุปทานน่ะ สงบไหมสุขไหมเนี่ยเรามองเห็นภาพระหว่าง ความเกิดแก่เจ็บตายในวัฏฏะ กับการพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยเรามองเปรียบเทียบกันอย่างนี้โยม เราจะเห็นพระนิพพานว่าพระนิพพานนั้นเป็นฝั่งที่สงบเย็น ส่วนวัฏสงสารนั้นก็เป็นฝั่งที่เร่าร้อนเราควรจะทำให้แจ้งซึ่งอารมณ์ของพระนิพพานแล้วก็ละตัณหา เมื่อละตัณหาไม่มีความอาลัยไม่มีความยินดีไม่มีปฏิกิริยาของจิต ที่จะฟุ้งขึ้นมาด้วยอำนาจของความยินดีพอใจเนี่ย ไม่ยึดมั่นในสิ่งทั้งปวงเนี่ยก็สงบปล่อยวางมองโลกด้วยความเป็นของสูญสลายได้โยม อันนี้ก็เรียกว่าการทำพระนิพพานให้แจ้งนะ แล้วก็กิจใน มรรค ก็คือว่าต้องเจริญต้องอบรมต้องพัฒนา หาวิธีทางที่จะให้มรรคเจริญขึ้น ซึ่งย่อลงมาก็ได้แก่ ศีลสมาธิปัญญานั่นเองศีล5ของโยม ศีล10ศีล227ของพระสมาธิก็คือความตั้งมั่น อย่างดี ความตั้งมั่นด้วยดีของจิตที่ไม่ซัดส่าย สมาธิก็เป็นปัจจัยให้เกิดปัญญานะสมาธิเป็นปทัฏฐานของปัญญา ปัญญาคือความรู้ความเข้าใจในอริยสัจสี่นั่นเองนะ เป็นเบื้องปลายนะโยมเป็นปัญญาขั้นสูงนะถ้าปัญญาตอนต้นๆก็คือเรื่องกฎแห่งกรรม เรื่องบาปเรื่องบุญเนี่ย ปัญญาในตอนกลางๆก็เป็นปัญญาในวิปัสสนารู้จักว่า อะไรเป็นทุกข์เป็นต้นนะ ที่เกิดจากการฟังโยมเป็นทุกข์เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ความดับทุกข์ ข้อปฏิบัติให้เข้าถึงความดับทุกข์เนี่ยรู้ เป็นปัญญาที่เป็นสุตตมยปัญญาก่อนแล้วก็เข้าใจในการเจริญวิปัสสนาอบรมโพชฌงค์ให้เกิดขึ้นนะ เช่นกำหนดกายเวทนาจิตธรรมในสติปัฏฐานเนี่ยเป็นอย่างไร ลักษณะอย่างนี้เรียกว่า เป็นปัญญาขั้นกลาง เรียกว่าเจริญสมถะ เจริญวิปัสสนาเป็นว่างั้นเถอะโยมพูดถึงสมถะพูดถึงวิปัสสนาก็รู้อธิบายถูกด้วยว่า ปฏิบัติ อย่างไร บรรลุผลอย่างไรโยมอันนี้เรียกว่าปัญญาขั้นกลางนะ ถ้าปัญญาขั้นสูงคือเห็นทุกข์อริยสัจ โดยสิ้นเชิงว่างั้นเถอะโยมเรียกว่าละ กิเลสที่เป็นสังโยชน์ เบื้องต่ำก็ดีเบื้องสูงก็ดีนะเป็นคุณธรรมของพระ อริยบุคคลอันนี้ก็เรียกว่าเจริญอบรมมรรคให้เกิดขึ้นโยมคือศีลสมาธิปัญญานะ อันนี้ก็เป็น เรียกว่าทำหน้าที่ ใน อริยสัจ ทั้งสี่ให้ครบให้บริบูรณ์ นะเรียกว่ากิจญาณนั่นเองโยมกิจญาณคือญาณที่ รู้ว่าจะต้องทำกิจอะไรในอริยสัจทั้งสี่ ตรงนี้อาตมาก็บรรยายเสริมนะในสูตรนี้เพราะว่าเวลา พอมีอยู่อาตมาก็เลยบรรยาย การทำปริญญาในทุกขอริยสัจ แล้วก็การทำกิจใน อริยสัจทั้งสี่เพื่อเสริมความรู้แล้วก็ทวนความจำให้กับโยมตกลง ตัณหาสูตรก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะโยมนะ ว่าตัณหานั้นเป็นดังข่ายจริงๆ ถ้าเรา หวังความพ้นทุกข์ ก็ขอให้พยายามละตัณหาให้ได้ก็แล้วกันเอาละวันนี้เวลาก็หมดลงพอดีนะอาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน ผู้ทำหน้าที่บรรยายต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อน ขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน เทอญขอเจริญพร